เฮ้ยงานสีเรียบร้อยงานสีเรียบอ้าวชิบหายพอบอกงานสีเรียบร้อยสีตกใส่มือกูเลย <laughs> กราบสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับลองให้รู้ by น้าปูเดินทางกันมาวันนี้ EP ที่ 11 แล้วเย้ กลับมาเข้าสู่ช่วงเวลาเดิมๆของเราครับนั่นก็คือสั่งเองซื้อเองลองเองรีวิวของน้าปูอาจจะเป็นรีวิวที่ดูตามใจไปนิดนึงด้วยการที่แบบว่าเราตั้งมาตรฐานนู่นนี่นั่นเฮ้ยแต่อยากจะบอกซ้ำๆย้ำๆอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ต้องการคุณภาพระดับราคาที่เรียกว่าเกินไปกว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปเฮ้ยซื้อมา600ซื้อมา 1,100 เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องดีเท่า 2,000 3,000 หรือว่า 10,000 แต่มันจะต้องตั้งสายได้มันจะต้องเล่นเป็นเพลงได้เป็นอันเข้าใจกันนะครับวันนี้ได้มาจากร้านดังร้านหนึ่งยังไม่บอกแล้วกันนะครับผมว่าเป็นร้านไหนสั่งมากีตาร์ตัวนี้ราคาไม่แพงนะฮะอยู่ที่เรทราคา600กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งเมื่อรวมราคาค่าจัดส่งแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ699 บาทเป็นกีตาร์ไซส์38 นิ้วเขาบอกว่าเล่นง่ายสบายมือ มันจะเล่นง่ายสบายมือจริงไหมเช่นเคยมาตรฐานของเรานะครับเราไม่ได้ต้องการให้มันดีไปกว่าราคานี้แต่ว่ามันจะต้องเล่นได้แล้วก็การ QC สินค้าการจัดส่งสินค้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับกับเจ้าตัวนี้กีต้าร์ราคาถูกจากร้านดังไซส์38 นิ้ว เป็นรูปแบบการบรรจุภัณฑ์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายฮะ โอเคเราไม่ว่ากันเพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะแบบว่าแพ็คมาง่ายๆแต่ว่าข้างในเนี่ย อาจจะแพ็คมาดีก็ได้ใครจะรู้เรามาแกะดูกันดีกว่า ขอบคุณคุณลูกค้าขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าโอเคเราไม่ต้องมาสนใจเรามาดูกันนะครับโอ้โหอันนี้เราก็ต้อง ให้เครดิตเขาเนาะเขาห่อข้างนอกมาไม่ดีก็จริงแต่ว่าข้างในเนี่ย เยี่ยมยอดเลยครับผมนะฮะห่อ bubble มาอย่างดีเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อแกะออกมาแล้วมันตั้งสายมันเล่นได้มันมีปัญหาไหมนะครับผม ปึ๊บซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้น้าปูถึงไม่มีของแถมอะไรเลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดแพ็กเกจที่น้าปูเลือกเองนะมันจะมีแพ็กเกจที่แบบว่ามีกระเป๋ามี capo มีอะไรแถมด้วยซึ่งราคามันก็จะกระโดดไปอีกประมาณ100-200ซึ่งก็อย่างที่เคยพูดในหลายคลิปว่าเรื่องของแถมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ accessory ที่ ร้านค้าเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็บวกราคาขึ้นไปนิดหน่อยเพราะฉะนั้นใครสะดวกที่จะซื้อแบบไหนแบบที่ไม่มีของแถมมันก็จะได้ราคาถูกกว่าไม่ใช่ว่าร้านค้าเขาแย่นะอันนี้บอกไว้ก่อน โอเคเรามาดูกันแกะ bubble ออกเรียบร้อยแล้วปึ๊บ Headstock หัว ตัวหัวเนี่ยสวยสวยบอกไว้ก่อนเลยสวย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ แล็กซิลแปะไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเรื่องของยี่ห้อเรื่องอะไรเผื่อว่าถ้ามันดีไม่ดีจริงอะไรเราค่อยว่ากัน เราดูภาพงานโดยรวมก่อนปึ๊บข้างในมีแปะไอ้นี่เอาไว้ด้วยเราจะทำยังไงดีเอางี้อ่ะเดี๋ยวน้าปูเอากระดาษ ไอ้ใบเสร็จของเขานี่แหละพับมาแล้วก็ อุด sound hole ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอุดข้างในนะไม่ได้อุดข้างนอก แต่ถ้าเกิดว่ามันดีไม่ต้องกังวลครับน้าปูบอกยันแผนที่ไปร้านเช่นเคยฮะปักหมุด GPS ให้ด้วยโอเคอ่ะเราไม่เห็นแล้วว่าข้างในมันเป็นยี่ห้ออะไรเนาะ สภาพงานโดยรวมเนาะณปัจจุบันนี้ที่น้าปูมองเห็น Headstock หรือว่า หัวของมันเนี่ย เฮ้ยเขาอันนี้น่าจะเป็นดีไซน์เฉพาะของแบรนด์นี้ของยี่ห้อนี้เลยเพราะว่าน้าปู อย่างที่เราน้าปูบอกฮะน้าปูได้เจอกีต้าร์ราคาถูกเนี่ยราคาระดับ600เนี่ยหลาย EP มาก ซึ่งในแต่ละ EP เนี่ยมันก็จะมีดีไซน์คล้ายๆกันเหมือนนะเหมือนอันนี้ไม่ได้ฟันธงเหมือนว่า วัสดุบางส่วนเนี่ยมันมาจากโรงงานเดียวกันอยู่ที่ว่า แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะสั่งเขาจะเหมือนกับเขาจะกำหนดสเปคยังไงให้โรงงานในการผลิตออกมาซึ่งเจ้าตัวเนี้ย Headstock ดูดีดูสวยแล้วก็งานสี เฮ้ยงานสีเรียบร้อยงานสีเรียบอ้าวชิบหายนะพอบอกงานสีเรียบร้อยสีตกใส่มือกูเลย <laughs> เดี๋ยว ใช่ปะ หรือว่าอาจจะเป็น เมื่อกี้เราไปจับอะไรมาเลอะเอาอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขาอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขาลองลูบดูมีสีติดมือมาไหมโอเคไม่ใช่ไม่ใช่สีของเขานะครับผมเรื่องของ bridge เรื่องของอะไรตอนนี้นะเท่าที่ส่องดูนะอยู่ในเกณฑ์ดีเรายังไม่ได้ตั้งสายนะเรายังไม่รู้นะว่าเมื่อตั้งสายแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมไม้เขาบอกว่าเป็นไม้ linden มันคือไม้อะไรเราก็ไม่รู้ล่ะนะครับผมส่วน fingerboard เนี่ยเขาบอกว่าเป็น rosewood แล้วก็เรื่องของ ลูกบิดอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นพลาสติกโอเคเราเข้าใจได้ราคา600บางทีบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องลดต้นทุนลงไปเพื่อที่จะไปใส่ในส่วนอื่นๆเพื่อให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี ในจุดที่สำคัญนะครับผมอันนี้ไม่ว่ากันไม่มีปัญหาเรื่องของ action เรื่องของความสูงณปัจจุบันที่มองดูนะครับที่มองดูรุ่นนี้ไม่มีเหล็กขันคอไม่มีเหล็กขันคอแน่นอนเพราะฉะนั้น ไม่สามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มได้ถ้าจะปรับแต่งเพิ่มได้ก็คือเรื่องของการฝนไอตัวเนี้ยฝน bridge ลงไปนะครับฝน bridge ฝน saddle เอ้ยสีตกตู้วะ <laughs> ผมว่า ไม่ใช่แล้วล่ะน่าจะเป็นสีกีตาร์นี่แหละตกใส่มือเนี่ย จริงๆด้วย เอาแบบตีคอร์ดก่อนนะง่ายๆกันเลย C A minor F G ก็โอเคนะด้วยคุณภาพกับ ราคาที่ได้มาเนี่ยนะปูว่า <coughs> เรื่องของการตีคอร์ดเรื่องของอะไรเนี่ย ให้โน้ตมันก็ชัดนะมันไม่ได้แบบว่าหนาพุ่งอะไรมากมายซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้เพราะเราคงไม่คาดหวังอะไรไปมากกว่าที่มันจะสามารถตั้งสายเล่นได้ เวลาเล่นคอลึกๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ในความยากนั้นมันก็ชดเชยได้ด้วยโน้ตที่ชัดนะ เนี่ยเรื่องของ sustain เรื่องของหางเสียงต่างๆนะปูว่านะปูพอใจนะในระดับราคา600เนี่ย649 บาทเฮ้ยมันโอเคอยู่นะ คือมันไม่ได้แย่ฮะมันไม่ได้แย่มันมีข้อติล่ะอันนี้ยังไงมันก็มีข้อติอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราอย่าเอาข้อตินั้นน่ะไปบูลลี่เขาว่าคือเขาทำราคามาแค่นี้ จะให้มันดีกว่านี้คุณต้องไปซื้อราคา 2-3 พันแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดเอามาตีคอร์ดนะเนี่ย เฮ้ยโอเคถ้าเอามาตีคอร์ดเอามาเล่นเอามาตีคอร์ดโอเคถ้าเกิดว่าเป็นกีตาร์ตัวแรกที่แบบว่าเอามาฝึกเล่นไปพลางๆก่อนเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรา เล่นได้ดีขึ้นหรือเรามั่นใจกว่าขึ้นกว่านี้เราขยับไปราคาที่สูงขึ้นได้เฮ้ย ใช้ได้ฮะใช้ได้เปิดยี่ห้อเลยแล้วกันมันดีเราก็บอกว่าดีนะครับผม วิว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 คือทุกครั้งที่น้าปูสั่งกีตาร์มาจากร้านค้าออนไลน์เนี่ยน้าปูพยายามที่จะให้ความเป็นธรรมกับร้านค้าทุกร้านเนาะที่เขาขายแบรนด์พวกนี้เพราะว่าน้าปูไม่อยากจะเจาะจงไปร้านใดร้านหนึ่งเดี๋ยวมันจะหาว่าแบบว่าเหมือนกับเรารับสปอนเซอร์เข้ามาเงี้ยเพราะเราก็พูดตรงๆว่าคลิปไหนที่เรารับมาเฮ้ยเรารับมาจริงแต่ถ้าคลิปไหนที่เราสั่งเองเนี่ยเราสั่งเองจริงอันเนี้ยน้าปูสั่งมาเองแต่น้าปูพยายามหาแล้วว่า ร้านค้าที่ขายยี่ห้อเนี้ยคือจริงๆมันใช้ชื่อว่า preme หรือว่า will ตัวเนี้ย แล้วปูพยายามดูแล้ว รู้สึกว่าเขาจะมีขายอยู่ที่ร้านเดียวนะคือร้าน Music Arm ราคา 649 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วก็ประมาณ700 บาทซึ่งถ้าไม่ติดว่าสีตกใส่มือนะให้10เต็มเลย <laughs> อารมณ์เหมือนสีเพิ่งแห้งอะไรประมาณเนี้ย ให้แต่โดยภาพรวมฮะโดยภาพรวม เป็นกีตาร์เริ่มต้นสำหรับการฝึกหัดที่น้าปูว่าโอเคเลยนะ600ตัวเนี้ยของ preme เนี่ย ถ้าให้น้าปูเทียบกับตัวอื่นๆนะเฮ้ยมันถ้าเป็นมวยก็คือมันขึ้นไปต่อยได้กับไอตัว900อ่ะที่น้าปูเคยรีวิวมาเจ้าตัวเนี้ยทำได้ฮะ ลมเอ่ยลมเจ้าพัดมาทำไม ถ้าตอนที่เจ้าจะพัดผ่านไปเจ้าพาใจคนรักข้าไปด้วย พัดกลับมาเลยเจ้าลมใจร้ายเจ้าลมแห่งสวยและพาคนรักข้ามาด้วยอย่ามาพัดพรากออกไปจากฉัน ต้องเป็นเพราะลมเพราะลมแน่ๆนั่นแหละไม่ต้องสงสัยที่พัดแรงจนใจคนรักก็ให้ลอยหายฉันไม่อาจหวนทั้งที่เราทั้งสองนั้นสุดแสนจะคู่ควรแต่เป็นเพราะลมเลยล้วนๆที่พัดพาใจเธอลอยไป สำหรับคนที่งบน้อยทุนน้อยนะมีเงินไม่ถึง1,000 บาทเนี่ยเฮ้ยนะปูว่าคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะกับราคาเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่า เนี่ยซื้อไปฝึกหัดเล่นได้จับคอร์ดตีคอร์ดเล่นแล้วก็เฮ้ยเมื่อเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นเราอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยเราขยับขึ้นไปเล่นราคาที่สูงกว่านี้มันก็ยังไม่สายถือว่าเป็นกีต้าร์ราคาถูกที่ซื้อมาฝึกเล่นได้ครับผม แนะนำแล้วกันนะครับแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่งบน้อยทุนน้อยเนาะไม่มีเงินมากมายแต่อยากได้กีตาร์สักตัวมาฝึกหรืออยากได้กีตาร์สักตัวที่ออกนอกสถานที่ไปแคมปิ้งไปอะไรกันโควิดหมดแล้วเราไปเที่ยวทะเลกันอย่างเงี้ยหยิบเจ้าตัวนี้เจ้า preme Will VM38C เนี่ยไปเล่นได้ลืมมาวางไว้น้ำค้างหมอกลงตื่นขึ้นมาไม้พองไม้หน้าพังไม่เสียดาย เพราะราคามันแค่600 บาท แต่ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บรักษามันดีๆเฮ้ยมันก็อยู่กับเราได้นานไม่ได้แปลว่า600 บาทแล้วมึงซื้อไปแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆนะของมันก็มีคุณค่าของมันฮะแนะนำครับผมนะฮะเอาเป็นว่าน้าปูแนะนำแล้วกันสำหรับลองให้รู้ EP ที่ 11 นี้นะครับ preme will นะครับจากร้าน Music Arm ราคาที่น้าปูซื้อมา649 บาท ถ้าเป็นแพ็กเกจที่มีของแถมก็ขยับขึ้นไป800หรือว่า900 พันหนึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ซื้อได้เอามาเล่นได้เอามาฝึกหัดได้นะครับลากันไปก่อนครับผมลองให้รู้ by น้าปู EP ที่ 11 แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปน้าปูจะสรรหากีตาร์ตัวไหนมารีวิวกันนั้น มารอรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ